อ่ะตอนนี้นะคะมาเรื่องของหนุ่มโตโน่กันบ้างโตโน่เนี่ยนะคะมีประเด็นที่ต้องเคลียร์นะคะ
อืม
ทั้งเรื่อง
คู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้นไงสาวแพทณปภาถูกไหมคะ และคู่จิ้นเอ้ยไม่ใช่แฟนเก่า
เออ
<laughs> ต้องบอกว่าแฟนเก่าแล้วนะคะ คือสาวแตงโมภัทรธิดานั่นเองค่ะร็อกหน้าตี๋ของเรานะคะโตโน่ภาคินค่ะ เห็นล่าสุดเนี่ยโพสต์ภาพคู่กับนางเอกสาวแพทณปภาคือหวานหวานพิริชาค่ะ แฟนคลับเนี่ยต่างลุ้นกันว่าให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยแบบว่าพัฒนาให้เป็นแฟนกันได้หรือยัง
เออ อืม คือมันเหมือนกับก็อัพภาพกันตลอดไง มันก็เลยรู้สึกว่ากระแสเรื่องนี้มันไม่ตก
อืม
มันแรงอยู่ต่อเนื่องเลยอะ
ไม่ตกไม่ตก ไม่ตกเลยนะคะ
เอ
แล้วก็ได้ยินมาว่าคุณแม่ของหนุ่มโตโน่เนี่ยก็เชียร์ให้คบกันด้วยค่ะอ๋อ
อ เหรอ
ด้านสาวแพทเองนะคะก็ทุ่มเทค่ะไปฝึกหัดเล่นกีตาร์โปร่งจนนิ้วเนี่ยด้านเลยนะเพื่อมาร้องเพลงด้วยกันในงาน
อืม
คือหลายคนเนี่ยก็บอกว่าอุ๊ยรับงานคู่ออกรายการด้วยกันเนี่ยจะมีการอัพค่าตัวหรือเปล่า
เออแล้วก็ยังมีเรื่องร้องเพลงด้วยใช่ไหมของหนุ่มโตโน่
โอ้นะคะ ใช่นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องที่หนุ่มตอนโตโน่บอกว่าขอร้องเพลงเนี่ยมอบให้แฟนเก่าบนเวทีเดอะสตาร์นั้น คือหลายคนมองว่าจะใช่สาวแตงโมหรือเปล่า เพราะว่าสาวแตงโมเนี่ยก็โพสต์ ไอ จี ว่ารับทราบและขอบคุณด้วย เอ๊ะ สรุปว่าใช่ยังไงพี่โตโน่ขา
ไปถ่ายรายการตีสิบมา แล้วผมก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราบริสุทธิ์ใจ นะครับไม่ได้มีอะไรที่จะ ที่ เราจะพูดถึงกันไม่ได้ แล้ว ในแคปชั่นผมก็แคปชั่นว่าเราคือเพื่อนที่ดี นะครับ ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกว่า ในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความรัก ผมขอพักก่อน นะครับแต่แพท ก็เป็น เป็นอีกกำลังใจหนึ่งของผมนะครับ เอ่อความหวังดี ที่เรามีให้กันเอ่อความปรารถนาดีผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ เราควรจะเก็บไว้นะครับ แต่ในเรื่องของที่จะให้เป็นแฟนกันเลยมันยังเป็นไปไม่ได้หรอกผมบอกว่าให้แฟนเก่าทุกๆคน ใช่แต่ด้วยความเป็นธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเราไปลงข่าวแบบนั้นมันก็ไม่ได้ลุ้นใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องมีบ้างที่มีคนลงข่าวว่าผม มอบให้แฟนเก่าผม วันนั้นคนดูก็ต้องหลายหลายคนนะครับ เพลงเวลาเขียนขึ้นมาแล้วแฟนเก่าผมมีกี่คนแฟนเก่า แฟนเก่าผมมีตั้งหลายคนถ้าจะโยงอย่าโยงมั่ว
โอ้ยแฟนเก่าผมมีกี่คน
อืม อ้าว อย่างนี้คนที่รับทราบขอบคุณไม่เงิบกันเลยเหรอคะเนี่ย
ก็กลัวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องสาวแพทก็บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
เออ
โอ้หล่อโสดเลือกได้นะคนนี้
เอออ่ะต่อ